นะครับผมสำหรับเมื่อคืนนะครับแอดก็ฝันเห็นงู 2 ตัวนะครับผมเคยเห็นฝันเห็นงู ฝันเห็นงูฝันเห็นพญานาคฝันเห็นเฮียนเนี่ย มักสิได้โชคนะครับผมสำหรับเมื่อวันที่ 8 ได้ 457 ออกวันที่ 9 457 ตรงๆนะครับ แต่ก็มี FC ได้กันนะครับผมตาม 3 ตัวไว้แล้วก็ 54 นะครับของแอดใหม่แล้วก็ของแอด ที่ฝันได้เมื่อวานนะครับผมแอดก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับวันนี้ฝันแล้วนะครับฝันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูรอรับชมนำกันนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับผมสำหรับวันที่ 10 ธันวาคม 2567 นะครับผม สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ฝันนะครับฝันเห็นงูนะครับแต่งูนี่มาแบบบ่ได้ตั้งตัวเลยนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องกาพารวยนำนะครับผมขอคนละ1ไลค์แล้วก็1แชร์ นะครับผม ว่านี่ก็ขอแสดงความดีใจนำสำหรับ FC ผู้โชคดีได้ตำลาวของแอดใหม่และก็ของแอดกานะครับผม มื้อนี้รู้น้ำกันนะครับได้ยินข่าวว่าแอดใหม่ฝันแล้วได้มาแล้วนะครับแต่ตอนนี้กำลังไป ยังไม่กลับนะครับผม ได้ ฝันแล้วนะครับแต่กำลังไปเอานะครับเนาะกำลังไปเอาอยู่ไส ได้ยินเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าปู่มาบอกให้ไปบ้านหลังหนึ่ง นะครับ ให้ไปเฮียนหลังหนึ่งไปเอาอยู่พุ่นมันว่า แอดใหม่ก็เลย จับรถได้บึ้งไปเลยนะครับผมรับรองได้มาแน่3ตัว2ตัวนะครับจะเป็นตัวใดเดี๋ยวรอลุ้นคลิปของ แอดใหม่นะครับผมสำหรับตำลาวนะครับสำหรับของแอดก็เป็นประจำวันที่10ธันวาคมนะครับมาเข้าเรื่องความฝันกันเลยนะครับเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ไปเที่ยว นะครับไปคนเดียว นะครับ ไปเที่ยวคนเดียว นะครับ ไปเที่ยวสวนสัตว์นะ ไปเบิ่ง ช้างเบิ่งม้าเบิ่งหมูเบิ่งกวางเบิ่งหยังนี่ล่ะ แต่ปรากฏว่าเดินเดินไปแล้วไปเห็นงูนะครับ งู2ตัวเป็นงูเห่านะครับตัวสีดำกับตัวสีขาว นะครับ เพิ่นกำลังเลื่อยเลื่อยเลื่อยนำข้างล่ะแอดก็เลยว่าโอ้ ถ้าไปใกล้เพิ่นเพิ่นก็สิฉกสินี่ก็สิตอดนะครับผม ก็เลยหลบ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 เพิ่นไป หลบเพิ่นไปแล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่อยู่ในสวนสัตว์นั่นล่ะ นะครับเป็นพนักงานในสวนสัตว์เพิ่นเลยจับงู2ตัว นะครับจับงู2ตัวสองข้างเสีย จับมาใส่หน้าแอดจับมาใส่แอดจังซี่ แอดย้านนะครับผมเกิดมาบ่เคยย้านงูจักเที่ยนะครับในความฝันนะรู้สึกว่าเป็นคนที่ว่าย้านงู นะครับย้านมันฉกย้านมันตอด นะครับก็เลยแล่นหนีประมาณแล่นหนีหรือว่าจั่งใดเนี่ยก่อนแล่นหนีนั่นด่าเขาพร้อมนะครับ ก็เลยให้ คล้ายๆว่าให้เขาไปตามนะเจ้าของสวนสัตว์นะหรือว่าผู้ใดที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าเป็น หัวหน้าในสวนสัตว์ตามมาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าสิเอางูเห่างูมีพิษนะมาใส่นักท่องเที่ยวได้จั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้ข้อยสิเอาเจ้าออกก็เลยว่าจั่งซี้ถ้าเขาสิเอาเขาออกพร้อมนะครับ ปานนี้มันมีคนหนึ่งก็เลยพาแอดไป นะครับไปหาเจ้าของสวนสัตว์ล่ะ แอดก็เลยไปเว้าให้เพิ่นฟัง เว้าให้ฟังแล้วเพิ่นด่าแอดนะครับด่าบักอย่างคักเลย นะครับผม บัดนี้เทิงแอดก็สูนก็เลยว่าจั่งซี้ ก็สูนแฮงจนว่าสิ ไปทำเรื่องฟ้องกันฟ้องแบบจะให้ปิดสวนสัตว์กันไปเลยนะครับในความฝัน นั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็ฝันประมาณนี้ล่ะ นะครับฝันว่าผู้ชาย เอางู2ตัวมาใส่แอด นะครับผม นี่ล่ะความฝัน นะครับแอดก็บ่ ได้แปลหยังมากมายนะครับงูก็เป็น7ถ้าแอดฝันงูก็เป็น7แอดก็จะเป็น5 2ตัวก็จะเป็น2นะครับ FC ท่านใดคิดว่าจังใดก็ฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมว่าจะเป็นได้จังใดนะครับผม สำหรับงู2ตัวผู้ชายจับกับ7อยู่แล้วเนาะ ผู้ชายจับงู2ตัวมาใส่แอดเนี่ยจึงมาใส่แอดจังซี่เลย นะครับผม ย้อนความรู้สึกว่าย้านคักอีหลีนะครับผม แต่ในความจริงนี่ บ่ย้านนะครับงูบ่ย้าน แต่ในความฝันรู้สึกว่าย้านมันมาฉก นะครับผม เพราะว่ามันเป็นงูเห่า นะครับผม นั่นล่ะ กับความฝันก็ประมาณนั้น นะครับผม สำหรับ ของน้องข้าวปั้นเดี๋ยวรอเพิ่นก่อนนะครับผมเพิ่นว่าบ่ทันได้พร้อม นะครับชวนมาเฮ็ดพร้อมกันแล้วนะครับผมชวนมาเฮ็ดพร้อมกันแล้วเพิ่นก็เลยว่าบ่ทันได้พร้อม บ่ทันได้ได้ นะครับไม่แน่อาจจะลงพร้อมกันกับของแอดใหม่เลยนะครับไม่แน่อาจจะไปลงกับพร้อมแอดใหม่เมื่อวานเพิ่นบอก78เมื่อวานน้องข้าวปั้นบอก782เริ่มแรกเพิ่นบอก78 78เมื่อวานออก2รอบตอนเย็น นะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่าตอนดึกๆก็มาออกอีกนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นได้จังใดเดี๋ยวแอดจะมาแจ้งให้ FC ได้รับชมรับฟัง นะครับสำหรับแนวทาง <coughs> นี่นะครับผม ที่แอดแปลออกมานะครับที่แอดแปลออกมาก็คือ725นะครับ งูเป็น7 2ตัวก็เป็น2 5เป็นแอดนะครับงู2ตัวจับคนจับมาใส่แอดหรือว่า775นะครับ จับงู 775 นะครับ ก็จะมี 77 72 50 25 แล้วก็ 75 นี่แอดศูนย์แฮงเมื่อคืนนี่ ในความฝันศูนย์แฮง ศูนย์ว่าเฮ็ดหยังเขาบ่ได้นะครับ ไปหาหัวหน้าเขา หาเจ้าของสวนสัตว์น่ะ เขาก็บ่มีท่าทีว่าสิอบรมสั่งสอนไอ้พนักงานคนนั้นเลย เขายังมาด่าเจ้า คล้ายๆ เขายังมาด่ามาว่าไอ้นักท่องเที่ยวนะครับผม นั่นล่ะ ในความฝันนี่ตอนที่เพิ่นเว้าให้ <laughs> จำบ่ได้ปานใดนะครับ แต่รู้สึกว่าสูนให้เขาแฮง เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ อะไรบางสิ่ง นั่นล่ะ แอดก็ฝันประมาณนี้นะครับผม สำหรับแนวทางรัฐบาลแอดก็ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยแอดก็ได้เป็น 516 517 518 สังเกตเบิ่งดีๆ แอดฝันเกี่ยวกับเลข 7 นะครับ ฝันเกี่ยวกับเลข 7 มาหลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนั้นก็ฝันเห็นบ้าน ยกด้านหลังขึ้น แอดก็แล้ว 457 เมื่อคืนนี่ออกตำลาว 3 ตัวตรงตรงเลยนะครับ ถ้าออกวันที่ 8 นี่มันถืกหลายบาทอยู่นะครับ แต่มาออกวันที่ 9 นะครับ ก็มี FC ตามความฝันนะครับ ตามความฝันของแอด มันก็ได้กัน 3 ตัวก็มี 2 ตัวก็มี เพราะว่ามื้อวันที่ 9 แอดฝันได้ 654 645 นะ ก็ออกตำลาว 4554 นะครับผม ก็ช่วงนี้เนาะ รู้สึกว่าฝันแล้วก็เลขเข้าแล้วก็เลขออกด้วย หรือว่าปู่เพิ่นจะมา หรือว่าเราทำบุญ เฮาถวายน้ำนำกันนะครับ ถวายน้ำ FC บางท่าน เอ้า ทำไมถวายน้ำ ทำไมไม่บอก <laughs> นะครับ เป็น คือบ่บอกแน่ คือบ่ลงคลิปบอกแน่ว่าสิถวายน้ำจั่งซั้นจั่งซี้นะ แอดก็จั่งใดล่ะเนาะ ก็มีความเกรงใจ FC อยู่บางเทื่อก็ได้นะครับ ก็เลยคุยแต่ FC ในกลุ่มนะครับ ว่าน้ำวัดวัดหนองบัวหอมกับวัดป่าแสง วัดถ้ำแสงธรรม น้ำเพิ่นหมดพอดีนะครับ บ่มีน้ำฉัน ทางหนึ่งวัดหนึ่งก็เณรหลายนะครับ ทางหนึ่งก็ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดงาน บ่มีน้ำกินนะครับผม ก็เลยคุยกับ FC ในกลุ่ม FC ในกลุ่มก็รวมมาผู้ละแพ็คสองแพ็คนะครับ รวบรวมแล้วก็ได้อยู่ 200 นะครับ 200 กว่านะครับผม ถ้ามีอีกก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับผม เดี๋ยวแจ้งให้ทราบ เดี๋ยวเราได้โชคกันอีก วันนี้ขอปู่ให้ถูก 3 ตัว อ่ะ วันนี้ขอให้ปู่ให้ถูก 3 ตัว แล้วก็ตำลาววันที่ 11 ก็ขอให้ปู่ถูก 3 ตัว เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ปู่ก็มาแล้วนะครับ มาต้อนรับปีใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรารอลุ้นด้วยกันว่า ทะเบียนรถเครนนะครับ หรือว่ารถที่นำปู่มาเนี่ย ตัวใด แอดจะจัดไว้รอลุ้นปีใหม่นะครับผม รอลุ้นเงินแสนเงินล้านกันปีใหม่ ถ้าถืกก็สิเฮ็ดปู่นะครับ ถ้าถืกก็สิเฮ็ดนำปู่นี่ล่ะ เฮ็ดสวน เฮ็ดน้ำ เฮ็ดเทียมให้ปู่นะครับผม ทำให้ปู่ เพราะว่า ได้มานำปู่นะครับเนาะ เอา FC ท่านใดมักชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องกาพารวยนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า ตำราวของแอดใหม่ แล้วก็น้องข้าวปั้นนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ